สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับผม พบพ้อกับนุ๊กนิคอีกแล้วครับผมพี่น้อง มาครับ มื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆ แบบบ้านๆ นะครับ เมนูข้าวเบิดหม้อนะพี่น้อง นึ่งปลานิล นึ่งปลาทับทิมพี่น้อง บ่แม่นปลานิลนะครับผม ปลาทับทิมนะครับ แบบแซ่บๆ หวานๆ เลยนะครับพี่น้อง ใส่กับเห็ดนางฟ้านะครับ แล้วก็เป็นกระเจี๊ยบลวกใส่ นึ่งใส่นำกันหวานๆ ตำแจ่ว แจ่วปลาแดกแบบง่ายๆ พี่น้อง นุ๊กนิคตำเองเด้อครับผมนี่ มาแซ่บๆ นำกันครับ ปาด ข้าวเต็มติ๊บ เมนูข้าวเบิดติ๊บพี่น้องมื้อนี้ มามามา บ่ต้องอิหยังหลายเด้อครับผมมื้อนี้ แซ่บๆ กับนุ๊กนิคครับ คุยข้าวคำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง เบ้ย เบิ่ง ปลาทับทิม เป็นตาหวานครับพี่น้อง จ้ำแจ่ว มาครับ โอ้ พี่น้อง เนื้อปลาหวานๆ ครับผม ใส่กับแจ่วปลาแดก แจ่วแซ่บเด้อพี่น้อง กินกับกระเจี๊ยบลวก โอ้ โอ้ แซ่บขนาด โอ้ คักคักคักพี่น้อง ต้องระวังก้างนำนะครับพี่น้อง มีก้างครับ จ้ำแจ่ว มาครับ โอ้ แซ่บเข้ากันดี หวานจ้วย ปาด เบิ่ง สีปลาพี่น้อง จ้ำ อันนี้บ่ได้จ้ำแล้วพี่น้อง ต้วยเอาเลยครับ คำใหญ่ๆ มาครับผมมา เห็ดนางฟ้าใหญ่ๆ แซ่บครับ คำใหญ่ครับ แจ่วนุ๊กนิคแซ่บเด้พี่น้อง ใส่ตอนพร้อม ตอนปลาแดก ครับ กวางตุ้งก็มี คุยใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับพี่น้อง เบ้ย เข้ากันดีขนาด เบิ่งครับ นี่ จ้ำครับ เมนูข้าวเบิดหม้อ แจ่วนุ๊กนิคนี่ คั่วพริก กระเทียม หอม คั่วแล้วเอามาตำให้แหลกนะพี่น้อง แล้วก็ปรุงครับ ใส่ปลาแดกแซ่บๆ เลยครับ หรือว่าถ้าผู้ใดมักแบบลาวๆ อีหลีนะครับ ใส่บักกอกลงไปก็สิแซ่บคนละแบบนะพี่น้อง แซ่บอีกแบบหนึ่ง แซ่บคือกัน เพราะว่านุ๊กนิคลองมาแล้ว แซ่บคนละแบบครับ โอ้ คักคัก โอ้ แซ่บคักอีหลีพี่น้อง ป๊าด เมนูนึ่งปลาทับทิมนะครับ กับลวกผัก นึ่งใส่กันนะ กับเห็ดนางฟ้าพี่น้อง กับแจ่ว แบบแซ่บๆ แซ่บเข้ากันดีขนาดนะพี่น้อง คุยกับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ โอ้ คักๆๆ พี่น้อง คลิปนี้นุ๊กนิคขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับผมพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่เข้ามารับชมนะครับพี่น้อง เข้ามาให้กำลังใจนุ๊กนิค คอยติดตามนุ๊กนิคมาโดยตลอดนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้เอฟซีทุกท่านนะครับพี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองสู่ผู้สู่คนนะครับผมเด้อครับเด้อ